กล้วยไม้ ของเราแต่
หากจะเอ่ยถึงนักปราชญ์ผู้เปี่ยมด้วยความรอบรู้ในศาสตร์ต่างๆอย่างลึกซึ้งและกว้างขวาง รอบด้าน และขณะเดียวกัน ยังเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยา คือหนึ่งในนักปราชญ์ผู้สมควรได้รับการยกย่องนั้น และด้วยจริยวัตรที่อ่อนน้อม ถ่อมตน ทำให้ท่านมักจะเอ่ยกับผู้อื่นเสมอมาว่า ท่านคือบุคคลธรรมดาซึ่งสนใจในเรื่องราวต่างๆเท่านั้น แต่สำหรับคนรอบข้างแล้ว ท่านคือ บุคคลธรรมดาผู้เป็นคลังสมองของแผ่นดิน ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อ เกิดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2474 เป็นบุตรของหม่อมหลวงปานและนางเติม แม้จะถือกำเนิดมาในราชสกุล แต่ท่านกลับใช้ชีวิตอย่างสมถะ เรียบง่าย และเป็นกันเองกับทุกคน ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อเป็นผู้ทรงภูมิ ซึ่งไม่เคยหวงวิชา ท่านมักจะถ่ายทอดเรื่องราวความรู้ต่างๆแก่คนรอบข้างอยู่เสมอ ท่านเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ซึ่งเป็นอุปนิสัยที่มีมาตั้งแต่วัยเด็ก ท่านสนใจศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และด้วยความรักในการเล่าเรียน และการขนขวายหาความรู้ ท่านจึงได้เข้าศึกษาเพิ่มเติม ที่โรงเรียนสังคมสงเคราะห์สภาวัฒนธรรมแห่งชาติ เมื่อสำเร็จการศึกษา ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อ มุ่งมั่นที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมาเพื่อพัฒนาบ้านเมือง และตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะรับราชการ จึงเริ่มเข้าฝึกงานที่กิ่งอำเภอคลองสาน จังหวัดธนบุรี ต่อมาไม่นาน ท่านก็ได้รับโอกาสเข้ารับราชการเป็นปลัดอำเภอสำรอง และเดินทางไปประจำอยู่อำเภอเมืองเชียงราย เมื่อปี 2497 และโยกย้ายไปประจำในจังหวัดต่างๆอีกหลายแห่ง หลังจากนั้น ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อได้สอบเลื่อนขั้นเป็นชั้นเอก และได้เข้าศึกษาในโรงเรียนนายอำเภอ ก่อนจะได้รับตำแหน่งนายอำเภอ ซึ่งท่านได้ใช้ความสามารถที่มีอยู่ไปพัฒนาบ้านเมืองอย่างเต็มกำลัง ในปี 2517 ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อได้รับแต่งตั้งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ซึ่งนับเป็นบทบาทใหม่ ที่ทำให้ท่านมีโอกาสได้ช่วยพัฒนาการศึกษาของประเทศไทย แม้ต่อมาท่านจะย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการ9แต่ก็ยังให้ความช่วยเหลือเรื่องการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง จนในปี 2525 ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อ จึงได้กลับมารับราชการสังกัดกรุงเทพมหานครอีกครั้ง โดยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรุงเทพมหานคร ก่อนจะได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาสำนักปลัดกรุงเทพมหานคร และได้รับราชการในสำนักปลัดกรุงเทพมหานคร และดำรงตำแหน่งปลัดกรุงเทพมหานคร จนเกษียณอายุราชการ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อได้สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม โดยทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยหัวใจของการเป็นผู้ให้ หัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดี ที่มีต่อประเทศชาติ หนึ่งในความภาคภูมิใจอย่างที่สุดของศาสตราจารย์พิเศษทองต่อ คือการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ อุปสมบทเป็นนาคหลวงในปีพุทธศักราช 2518 ซึ่งในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประเคนเครื่องอัฐบริขารด้วยพระองค์เอง และด้วยความทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังใจปฏิบัติงานเพื่อชาติบ้านเมืองมาโดยตลอด ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อ จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด คือมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิระมงกุฎไทย และทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจอันสูงสุดของวงตระกูล เบื้องหลังความสำเร็จในชีวิตของชายผู้หนึ่ง ย่อมมีสตรีผู้เข้มแข็งคอยเป็นกำลังใจอยู่เสมอ ความสำเร็จของศาสตราจารย์พิเศษทองต่อก็เช่นกัน เมื่อครั้งศาสตราจารย์พิเศษทองต่อต้องจากบ้านไปไกล เพื่อรับราชการที่จังหวัดเชียงราย แต่ใครเลยจะคิดว่า โชคชะตาจะนำพาให้ได้พบกับคู่แท้ของชีวิต จนถึงวันนี้ผ่านกาลเวลามา 57 ปีแล้ว ที่ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกับท่านชะอำได้ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมชีวิตด้วยความรัก ความห่วงใย และกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา โดยมีสักขีพยานแห่งความรัก ที่เป็นดั่งแก้วตาและดวงใจ คือลูกสาวทั้งสอง คุณดวงตาและคุณดวงใจกล้วยไม้ณอยุธยา และหลานสาวที่น่ารักสองคนที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่ครอบครัว ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการของศาสตราจารย์พิเศษทองต่อ และท่านชะอำ จึงเปี่ยมด้วยความสุขกับลูกหลาน ตลอดจนอดีตผู้ร่วมงานซึ่งเคารพรักและนับถือ รวมทั้งผู้ใกล้ชิดสนิทสนมที่รักใคร่ดูแลกันตลอดมา
คือคนที่ธรรมดา ไม่อาโอ ไม่วางโตทำเป็นใหญ่ ให้หน้าคัน แต่มีดีที่ควร อภิวัน กราบงามครันด้วยเชิดชูใจบูชา เป็นผู้ดีมีคุณธรรมประจำจิต ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่เสาะหา อีกซื่อสัตย์ สุจริต จิตเมตตา มีกิริยา วาจาเพราะเหมาะสมดี เป็นศาสตราจารย์วิชาการท่านรู้รอบ สิ่งสงสัยถามตอบอย่างถ้วนที เป็นผู้ให้ ให้ด้วยใจ มีไมตรี ทุกคนที่รู้จัก รักหมดใจ คนธรรมดา ไม่ธรรมดา น่าเคารพ มาบรรจบ เจ็ดรอบขอนอบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกคุณพระ รัตนตรัย อวยพรให้ท่านสุขสันต์ทุกวันคืน ศาสตราจารย์พิเศษ ทองต่อ กล้วยไม้ ณ อยุธยา